ผมนายวีระ ธีระภัทรานนท์ ในฐานะกรรมาธิการ ขอชี้แจงเหตุผลที่ผม เสนอตัดลดวงเงินงบประมาณรายจ่าย ในมาตรา 4 เป็นจำนวนเงิน 187,700 ล้านบาท และผมได้สงวนความเห็นเพื่อนำมาอภิปราย ในที่ประชุมให้ทราบเหตุผลและข้อเท็จจริง ก่อนที่ท่านสมาชิก จะได้ลงมติให้ความเห็นชอบ ในมาตรา 4 ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณปี 2568 ที่เรากำลังพิจารณากันอยู่ในขณะนี้ ได้กำหนดวงเงินงบประมาณรายจ่าย โดยรวมทั้งหมด เอาไว้ 3,752,700 ล้านบาท ถามว่ามีปัญหาตรงไหน ทำไมผมถึง เสนอขอให้ปรับลด เป็นจำนวนเงิน 187,700 ล้านบาท ทำให้เหลือยอดวงเงินงบประมาณรายจ่ายเพียงแค่ 3,565,000 ล้านบาท ขออนุญาต ที่ประชุมอภิปราย ขยายความดังนี้ครับ ท่านประธานครับ ในการจัดทำงบประมาณรายจ่าย ในแต่ละปี โดยสำนักงบประมาณและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เราสามารถแยกรายการ ดูความเหมาะสม ได้เป็นสองแบบ แบบแรก เป็นการดูงบประมาณรายจ่ายที่ตั้งไว้ ว่ามีแหล่งที่มาของ รายจ่ายนั้นจากไหน แบบที่สอง เป็นการดูรายจ่ายงบประมาณดังกล่าวว่าจัดสรร แบ่งปันกันอย่างไร งบประมาณรายจ่ายปี 2568 ได้ตั้งวงเงินเอาไว้ 3,752,700 ล้านบาท โดยมีที่มาจากสองทางด้วยกัน 1. มาจากรายได้ที่คาดว่าจะจัดเก็บได้ 2,887,000 ล้านบาท แหล่งที่สอง มาจากการกู้เงินเพื่อชดเชย รายได้ที่ไม่เพียงพอ ในการใช้จ่ายทั้งหมดเป็นเงิน 865,000 ล้านบาท ที่เราทราบกันดีว่าเป็นการจัดทำงบประมาณแบบขาดดุลนั่นเอง พูดให้เข้าใจง่ายๆแบบชาวบ้าน ก็คือ เงินกูไม่พอ เลยต้องใช้เงินกู้มาเติม ตรงนี้ผมมีข้อสังเกตเพิ่มเติมนะครับว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทุกรัฐบาลจัดงบประมาณขาดดุล แล้วก็กู้เงินชดเชยการขาดดุลงบประมาณ มาอย่างต่อเนื่องยาวนาน จนทำให้ภาระหนี้สินในรูปของหนี้สาธารณะ พอกพูนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา การทำงบประมาณแบบขาดดุลเรื้อรังดังกล่าว สร้างความวิตกกังวล ให้กับผู้ที่ห่วงใย ฐานะการเงินการคลังของประเทศในอนาคตเป็นอันมาก หนึ่งในนั้นคือผม ท่านประธานครับ การขาดดุลงบประมาณเรื้อรังดังกล่าว ทำให้หนี้สาธารณะที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วณสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2567 รัฐบาลมียอดหนี้สาธารณะคงค้าง รวมกันทั้งสิ้นมากถึง 11.54 ล้านล้านบาท และเพิ่มเติมด้วยการกู้การขาดดุลงบประมาณทั้งในงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมปี 2567 และ งบประมาณรายจ่ายปี 2568 อีก 865,000 ล้านบาท นั่นเท่ากับว่า ยอดคงค้างหนี้สาธารณะจะทะลุ 12 ล้านล้านบาท และอาจจะสูงถึง 13 ล้านล้านบาท ภายในสิ้นปี 2568 สำหรับคำถามที่ว่า ยอดหนี้สาธารณะที่ว่านี้ มากไปหรือน้อยไป ผมจะยังไม่พูดในตอนนี้ แต่นั่นก็ยังไม่สำคัญเท่ากับว่า ในอนาคต 3 ปี 5 ปีข้างหน้า ถ้าหากการจัดทำงบประมาณแบบขาดดุลเรื้อรัง ยังดำเนินไปพร้อมกับการกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลทุกปีไปเรื่อยๆแบบนี้ เราจะต้องมีปัญหาทางด้านการเงินการคลังภาครัฐ หนักหนาสาหัส อย่างแน่นอน ผมอยากให้เรามาดูอีกจุดหนึ่ง มาดูในแง่ว่า รายจ่ายของงบประมาณที่เราจัดสรรในปี 2568 เนี่ย มีการจัดสรร ปันส่วนไปเช่นไร ผมขอแยกเป็น3ก้อน เพื่อความเข้าใจง่ายๆ ก้อนแรก เป็นรายจ่ายประจำ 2,704,574 ล้านบาท รายจ่ายลงทุน 908,224 ล้านบาท และรายจ่ายชำระคืนเงินต้น 150,100 ล้านบาท สิ่งที่เราเห็นชัดเจนตลอดต่อเนื่อง ในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีก็คือ รายจ่ายประจำ มิได้ลดลง ตรงกันข้าม กลับเพิ่มขึ้นโดยตลอด ทำให้เรามาถึงจุดอันตราย อันตรายตรงไหนครับ ขณะนี้ รายจ่ายที่ยากจะจัดทอนขอประทานโทษครับ รายจ่ายที่ยากจะตัดทอน หมายความว่า ในการทำงบประมาณต่อไป จะมีรายจ่ายประเภทหนึ่งที่ไม่มีทางตัดทอนได้เลย ซึ่งรวมกันแล้วขณะนี้ คิดเป็น67%สำหรับงบประมาณรายจ่ายปี 66 และผมมั่นใจว่า อัตราส่วนนี้ จะเพิ่มขึ้นในปีงบประมาณปี 2567 ซึ่งกำลังจะสิ้นสุด และปี 2568 ที่เรากำลังพิจารณาอยู่ในขณะนี้ สรุปสั้นๆก็คือ เงินทุกบาททุกสตางค์ของรัฐบาล ที่จะดำเนินการผ่านงบประมาณรายจ่าย ล้วนเป็นเงินกู้ ที่มีภาระจะต้องหาเงินต้นและดอกเบี้ยมาชำระคืนในอนาคตทั้งหมด หนี้ของรัฐบาลเป็นเช่นไร หนี้ของประชาชนก็เป็นเช่นนั้น ใครที่พอจะเข้าใจเรื่องการเงินการคลังที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีในแต่ละปี ที่ผ่านมาและในอนาคต ย่อมรู้ดีว่า นี่คือสัญญาณอันตราย ที่จะเกิดวิกฤตการคลังในอนาคต ซึ่งส่งเสียงดังมากขึ้น และมีความถี่มากขึ้นทุกขณะ แม้ว่าการทำงบประมาณประจำปี 2568 และรวมถึงการทำงบประมาณที่ผ่านมาและในอนาคตที่จะทำต่อไป จะจัดทำขึ้น ตามกฎหมายทุกฉบับ ไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญ แผนยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนปฏิรูปประเทศ พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พระราชบัญญัติการบริหารหนี้สาธารณะ พระราชบัญญัติเงินคงคลัง รวมทั้งประกาศและระเบียบต่างๆที่ออกมา แต่ผมต้องบอกก่อนว่าการทำถูกกฎหมาย หรือการทำตามกฎหมายอย่างครบถ้วนนั้น ที่เราชอบพูดกันว่าอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลัง อย่างเคร่งครัด มิได้หมายความว่า จะไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใด ตรงกันข้าม การทำตามกฎหมายอย่างครบถ้วน ก็สามารถ นำไปสู่วิกฤต และหายนะได้เช่นกัน ถ้าหากกระทำอย่างไม่ระมัดระวัง แล้วก็รอบคอบ สำหรับรายละเอียดเรื่องนี้ ผมคงไม่มีเวลาอภิปรายขยายความด้วยข้อจำกัดของที่ประชุมแห่งนี้ ท่านประธานครับ เท่าที่ผมติดตามการจัดทำงบประมาณในแต่ละปี อย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า10 ปี ผมอยากจะบอกว่า บัดนี้ ประเทศเราได้ติดกับดัก การจัดทำงบประมาณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ ภาระทางการคลัง fiscal liability เพิ่มขึ้นทุกปี ถ้าหากดูการบริหารจัดการหนี้ภาครัฐซึ่งเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ ก็จะเข้าใจสิ่งที่ผมตั้งเป็นข้อสังเกตข้างต้น สำหรับในงบประมาณรายจ่ายปี 2568 มีการตั้งงบประมาณรายจ่ายเพื่อการชำระหนี้ภาครัฐสูงถึง 410,253 ล้านบาท ในจำนวนนี้ เป็นการชำระคืนเงินต้นเพียงแค่ 150,000 ล้านบาทเท่านั้น ส่วนที่เหลือ เป็นดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายไม่น้อยกว่า 260,000 ล้านบาท ทั้งนี้ยังไม่ต้องพูดถึงการชำระคืนหนี้ให้กับสถาบันการเงินของรัฐที่ออกเงินแทนรัฐบาลไปก่อนซึ่งเป็นรายการนอกงบประมาณซึ่งมียอดคงค้างอีกไม่น้อยกว่า1 ล้านล้านบาท ตัวเลขที่เราทราบแน่นอนสำหรับยอดค้างชำระ ในขณะนี้ 1,4,392 ล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขเมื่อสิ้นสุดงบประมาณปี 2566 เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2566 แต่ในขณะนี้เราไม่ทราบยอดคงค้างดังกล่าวว่ามีเป็นจำนวนเท่าไหร่ เพราะทางรัฐบาลไม่เคยเปิดเผยข้อมูลนี้ให้สาธารณชนได้ทราบ นี่คือรายการ เซาะกร่อนบ่อนทำลายสถานะทางการเงินการคลังของรัฐ ในปัจจุบันและในอนาคตอย่างแท้จริง ซึ่งถ้าหากไม่บริหารจัดการเพื่อความยั่ง ซึ่งถ้าหากไม่ยับยั้งหรือไม่บริหารจัดการแก้ปัญหาเสียตั้งแต่ต้นมือ สิ่งที่เป็นภาระทางการคลัง ก็จะพัฒนากลายเป็นความเสี่ยงทางการคลัง และสุดท้าย นำไปสู่วิกฤตการคลังได้ในที่สุด คำถามก็คือ แล้วเราจะทำกันอย่างไรเพื่อยับยั้งสิ่งที่เป็นภาระเป็นความเสี่ยง และเป็นความเสี่ยงเพื่อหลีกเลี่ยงวิกฤตการคลังในอนาคตอันใกล้นี้ เมื่อผมได้อภิปรายมาแบบนี้ ผมมีข้อเสนอครับ ผมมีข้อเสนอ สั้นๆ ให้ที่ประชุมได้พิจารณากัน 1. นับจากนี้ไป ตั้งแต่งบประมาณรายจ่ายปี 2569 เราต้องจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี แบบไม่เพิ่มวงเงินรายจ่ายอีกแล้ว เป็นการจัดทำงบประมาณรายจ่ายที่เราเรียกว่า Zero Growth Budget แล้วต้องทำอย่างน้อย 3 ปีนับจากนี้ไป จนกว่าภาระและความเสี่ยงทางการคลัง จะลดลงเข้าสู่ระดับที่สามารถบริหารจัดการได้อย่างเหมาะสม 2. นับจากนี้ไป หมายความว่าตั้งแต่การจัดทำงบประมาณรายจ่ายในปี 2569 เราต้องหยุดสร้างภาระทางการคลังในอนาคต ด้วยการใช้มาตรการกึ่งการคลัง โดยให้สถาบันการเงินของรัฐ ออกเงินแทนรัฐบาลไปก่อนแล้วตั้งงบประมาณใช้คืนเงินต้นและดอกเบี้ยรวมทั้งการชดเชยรายได้ในภายหลัง ตามอำนาจที่ให้ไว้ในมาตรา 28 ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง นอกจากจะหยุดการสร้าง ภาระทางการคลังที่ว่าแล้ว ยังจะต้องจัดสรรชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยค้างจ่ายและการชดเชยรายได้ที่มีอยู่ในปัจจุบันกว่า 1 ล้านล้านบาท จนกว่าระดับการใช้คืนเงินต้นและดอกเบี้ยค้างชำระรวมทั้งการชดเชยรายได้ จะปรับลด ลงมาอย่างมีนัยยะสำคัญ ถ้าหากไม่ทำเช่นนั้นตั้งแต่บัดนี้ ผมหวั่นใจว่า เราอาจจะต้องประสบวิกฤตการคลังในอนาคต ที่เราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนในการแก้ไข อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท่านประธานครับ แม้แต่การจัดทำงบประมาณรายจ่าย ในปี 2569 68 ที่เมื่อสักครู่มีกรรมาธิการและท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านหนึ่ง ท่านบอกไปแล้วนะครับว่า มีการงดจ่ายเงินที่รัฐต้องชดเชยตามมาตรา 28 ให้สถาบันการเงินที่เป็นของรัฐ รวม 5 แห่งเป็นเงิน 35,000 ล้านบาท นี่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว แต่ สำหรับยอดวงเงินงบประมาณรายจ่าย 187,700 ล้านบาทที่ผมเสนอให้ตัดลด ในงบประมาณรายจ่ายในปีนี้ ให้เหลือเพียง 3,565,000 ล้านบาทนั้น ผมจะขออภิปรายในรายละเอียด เมื่อถึงเวลาพิจารณางบกลางในมาตราที่ 6 ของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย งบประมาณประจำปี 2568 ซึ่งผมก็ได้สงวนความเห็นเอาไว้ด้วยเช่นกัน ขอบพระคุณท่านประธานครับ